รเทศบาล2วัดสว่างคาตบเก็บชัย volleyball ยุวชน 14 ปี ปทท.ลูกยางโรงเรียนกีฬาเทศบาล2วัดสว่างคาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมตบเก็บชัยเหนือกาญจนาภิเษกวิทยาลับบุญรูชูน 3-0 เซตในศึก volleyball ยุวชนรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 8 การแข่งขัน volleyball ยุวชนรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 8 ปีที่ 34 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยากระบี่จังหวัดกระบี่ผลในประเภททีมหญิงรอบแรกสาย A โรงเรียนกีฬาเทศบาล2วัดสว่างคาจังหวัดกาฬสินธุ์ตบเอาชนะโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลับบุญรูชูน 3-0 เซต 25-14 25-6 25-23 ส่วนโรงเรียนบ้านวังปริงจังหวัดสตูลแพ้โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง 0-3 เซต 21-25 16-25 14-25 ส่วนสาย B โรงเรียนสตรีนซีนบุรีชนะทีมโรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมา 3-0 เซต 25-21 25-12 25-18 โรงเรียนเทพมงคลังศรีจังหวัดกาญจนบุรีแพ้ทีมโรงเรียนสุโขทัยวิทยาจังหวัดสุโขทัย 0-3 เซต 20-25 23-25 27-29 ด้านประเภททีมชายรอบแรกสาย A โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมจังหวัดสระแก้วแพ้โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี 0-3 เซต 24-26 21-25 17-25 และโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมจังหวัดขอนแก่นชนะโรงเรียนนวมินทราชินูตหอวังนนทบุรี 3-0 เซต 25-17 25-13 25-18 สาย B โรงเรียนชะอำคุณหญิงเนื่องบุรีจังหวัดเพชรบุรีแพ้ทีมโรงเรียนสระบุรีวิทคามจังหวัดสระบุรี 1-3 เซต 9-25 20-25 25-20 21-25 โรงเรียนสุขิรินวิทยาจังหวัดนราธิวาสแพ้โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่จังหวัดกระบี่ 0-3 เซต 16-25 20-25 10-25